กลับมาเกาะติดตลาดหุ้นในช่วงของ StopLoss ค่ะ ตลาดหุ้นวันนี้ rebound ต่อขึ้นมาเป็นวันที่ 2 นะคะ SET Index เปิดมาสลับแกว่งในแดนลบและบวกค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ บวกขึ้นมาได้ 5 จุดค่ะ ดัชนียืนที่ 1,452 จุดนะคะ ถ้าดูจากแท่งเทียนจะเห็นได้ว่า rebound ติดต่อกันมา 2 วันแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีความเสี่ยงหรือไม่นะคะ ต้องปรับพอร์ตยังไงดีค่ะ ช่วงนี้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนของบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทร วรเชษฐ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะ วันนี้ rebound ต่อเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ 1,450 ยืนได้คุณกรภัทรมองว่าจะไปต่อหรือว่าอาจจะมีโอกาสหลุดย่อลงไปได้อีกคะ
คือตอนนี้ภาพของตลาดก็อยู่ในช่วงการ rebound นะครับแล้วก็ภาพโมเมนตัมของการ rebound เนี่ย ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดสัปดาห์นี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ นักลงทุนนะครับก็จะทราบดีว่าตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ถูกเพิ่มน้ำหนักลงทุนในแง่ตัวฟุตซี่นะครับแล้วก็เม็ดเงินค่อนข้างเยอะด้วยเราจึงเห็นภาพของตัวนักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อในตลาดหุ้นไทยเข้ามาต่อเนื่องนะครับตลอดสัปดาห์นะครับซึ่งจริงๆแล้วภาพที่เกิดขึ้นสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็ต้องทำความเข้าใจกับนักลงทุนนิดนึงว่ามันจะแตกต่างกับตลาดอื่นๆนะครับจะมีแค่2ตลาดเท่านั้นเองนะครับที่ถูกฟุตซี่เพิ่มหนักก็คือไทยกับตัวเกาหลีใต้นะครับเพราะฉะนั้นภาวะการที่เราเห็นตลาดหุ้นไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยนะครับมีเม็ดเงินต่างชาติเข้ามานะครับถือว่าเป็นภาวะปกติขณะที่แรงขายของตลาดอื่นๆเช่นฟิลิปปินส์อินโดนะครับรวมถึงตัวไต้หวันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันเพราะว่า3ตลาดนั้นเนี่ยเป็นตลาดที่ถูกฟุตซี่ลดน้ำหนักการลงทุนลงนะครับเช่นภาพของภูมิภาคในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีความพิเศษนะครับไม่เหมือนกับเทรนด์โดยทั่วไปที่เงินเข้าเงินออกเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยใครทำให้นักลงทุนจะต้องมองว่าตลาดหุ้นไทยโดยรวมเนี่ยอาจจะมีเทรนด์ของการ outperform นะครับดีกว่าตลาดอื่นในภูมิภาคได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามองในภาพนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังน่าจะรักษาระดับของการ rebound ต่อเนื่องนะครับไปที่แนวต้าน 1468 นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายของการ rebound รอบนี้ เป้าแรกก่อนนะครับแล้วก็ ระดับของการเก็งกำไรเนี่ยนะครับก็คือดู 1443 ไว้นะครับไม่ควรย่อหลุดถ้าหลุดเนี่ยพอร์ตของการเก็งกำไรนะครับที่เราใช้หนักประมาณสัก 20% ในช่วงการที่ตลาดเริ่มมีภาพการ rebound ขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องกระชับพอร์ตออกมานะครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นควรต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะ แล้วก็ยังพอที่จะมีหุ้นที่สามารถที่จะเข้าไปรับได้ไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยยังคง เน้นในส่วนตัว FTSE Rebalance เนี่ยนะครับอีกตัวที่น่าสนใจเนี่ยถ้าถามผมณตอนนี้ ที่เป็นจุดได้เปรียบเชิงต้นทุนด้วยก็คือตัวหนึ่งก็คือ Land and House นะครับ Land and House เนี่ยต้องบอกว่าการปรับฐานนะครับ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจากระดับ 10.40 บาทนะครับจนมาที่ระดับต่ำสุด 8.50 บาทเนี่ยถือว่าเป็นการปรับฐานที่รุนแรงเกินไปนะครับขณะที่ภาพเชิงพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเทรนด์ของตัว แลนด์เฮาส์เองนะครับฐานกำไรระยะยาวยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงภาพของตัว FTSE Rebalance ที่จะมีการเพิ่มน้ำหนักของตัวแลนด์เฮาส์นะครับประมาณ 25 ล้านเหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นใจบวกนะครับที่ขับเคลื่อนราคาหุ้นในระยะสั้นนะครับน่าจะมีโอกาส outperform ขึ้นมา ผมคิดว่าการซื้อแลนด์เฮาส์ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ซื้อได้นะครับแล้วก็การ rebound กลับขึ้นไปที่บริเวณ9บาท20 9บาท40เป็นระดับที่เราคาดหวังได้นะครับนี่เป็นตัวแรกก่อน อีกตัวหนึ่งนะครับก็คงเป็นตัว BJC นะครับซึ่งเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับที่กำลังส่งสัญญาณของการกลับตัวระยะสั้นขึ้นมานะครับภาพของตัว BJC ก็ต้องบอกว่าฐานกำไรปีหน้าเนี่ยโดดเด่นนะครับกว่าตัวอื่นในกลุ่มค้าปลีกนะครับขณะที่ ทิศทางของตัวกำไรระยะสั้นก็กำลังได้ synergy จากตัว Big C เข้ามาเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึง การรีไฟแนนซ์นะครับที่ทำให้ตัวภาระดอกเบี้ยจ่ายลดลงนะครับก็เป็นภาพบวกให้ตัว BJC เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเริ่มขยับ outperform ขึ้นมารอบใหม่นะครับตอนนี้ก็คือดูแนวต้านบริเวณ 44 ไว้นะครับเบรกได้เนี่ยการกลับไป 46 กับ 48 บาทอีกรอบหนึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงถัดไปนะครับส่วนฐานรับก็คือบริเวณ 22 บาทนะครับตัวนี้เราวางมูลค่าพื้นฐานที่ 55 บาทนะครับ หลักๆในแง่กลยุทธ์เองเนี่ยคงต้องเน้นนะครับหุ้นในธีม FTSE Rebalance เป็นหลักนะครับกลุ่มชุดเดิมที่เราเคยคุยกันนะครับ ปูนซีเมนต์นะครับปตท.นะครับ KBank นะครับ SCB BDMS นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเงินเข้าตั้งแต่ระดับประมาณ110ล้านเหรียญนะครับจนถึง284ล้านเหรียญ แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระดับประมาณ50ล้านเหรียญนะครับก็จะมี CPN นะครับ KTB MINT CPO CPF ก็เป็นกลุ่มที่นักลงทุนสามารถจับจังหวะในการ trading ได้เป็นรายตัวครับ
ค่ะทบทวนมุมมองของบล.โนมูระที่เหลือในช่วงของปีนี้ด้วยค่ะ
ก็มุมมองของตลาดในช่วงที่เหลือนะครับผมคิดว่าภาพดัชนีในช่วงที่เหลือปีนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับที่ ใกล้ๆดัชนีเป้าหมายของเราที่ 1,515 จุดได้นะครับเพื่อรักษาการเติบโตไปในปี 2017 นะครับที่ดัชนีเป้าหมายของเราเนี่ยคงมีการประเมินแล้วก็ปรับ target ขึ้นนะครับซึ่งถ้านักลงทุนมองในเรื่องของการลงทุนระยะกลางระยะยาวผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ตลาดอยู่ที่ระดับ PE ประมาณ 13.7 เท่านะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยระยะยาวครับผม
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมูระพัฒนสินนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเราในช่วงภาคเช้าวันนี้ SET Index ตอนนี้บวกขึ้นมา 6 จุดนะคะ 1,453.70 จุด rebound ขึ้นมาติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ค่อนข้างสวนทางกับตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะที่ส่วนใหญ่นั้นจะมีการปรับฐานนั่นเองนะคะโดยหุ้นเด่นที่มีการแนะนำกันในวันนี้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนโฟกัสกลุ่มนะคะส่วนมุมมองของหุ้นในช่วงที่เหลือของปีนี้ทางบล.โนมูระยังคงมีทิศทางที่คาดการณ์นะคะว่า SET Index อาจจะมีโอกาสขึ้นไปที่เป้าหมายที่ให้ไว้ที่ 1515 อีกรอบหนึ่งค่ะส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดตลาดอยู่ในแดนลบนะคะดาวโจนส์ลงไป 258 จุดเช่นเดียวกับฝากฝั่งของยุโรปค่ะที่ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ กันยายนนี้นะคะเป็นเดือนที่จะมีหุ้นเข้ามาเทรดใหม่หลายตัวเหมือนกันนะคะประเดิมด้วยตัวแรกวันนี้ค่ะที่เข้ามาเทรดเรียบร้อยแล้วนะคะในตลาดหลักทรัพย์ MAI นั่นก็คือตัวของ iTel นั่นเองนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพรวมของธุรกิจกันนะคะ สำหรับ iTel นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกของ iLink นะคะเมื่อวานนี้ iLink ก็ขึ้นแรงวันนี้ iTel เข้ามาเทรดค่ะด้วยราคา IPO 5 บาท 20 สตางค์นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการโครงข่ายนะคะแล้วก็มีการขยายธุรกิจเกี่ยวกับโครงข่ายใยแก้วนำแสงต่างๆนะคะก็มีการให้บริการทั้งหมดครอบคลุม 75 จังหวัดทั่วประเทศนะคะรวมไปถึงพันธมิตรในแถบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียกัมพูชาเวียดนามพม่าแล้วก็ลาวด้วยแล้วก็ที่สำคัญให้บริการติดตั้งโครงข่ายโทรคมนาคมให้บริการพื้นที่ Data Center แก่องค์กรต่างๆด้วยนะคะเป็นธุรกิจที่เป็นบริษัทลูกที่ synergy กับตัวธุรกิจแม่ก็คือ iLink นะคะสำหรับ iTel วันนี้ค่ะเข้ามาระดมทุนนะคะด้วยราคา 5 บาท 20 สตางค์จะได้เม็ดเงินจากการระดมทุนไปทั้งหมดนะคะมูลค่าของการระดมทุน 1,040 ล้านบาทมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO อยู่ที่ 2,600 ล้านบาทนั่นเองนะคะ iTel มีทุนชำระแล้ว 500 ล้านบาทนะคะแล้วก็ราคาพาอยู่ที่ 1 บาทค่ะก็จะมีการนำเงินที่ได้ไปขยายธุรกิจต่อนะคะส่วนราคาเปิด IPO ล่าสุดนะคะมาดูจากกราฟกันณนาทีนี้จะเห็นได้ว่าราคาของ iTel นั้น IPO อยู่ที่ 5 บาท 20 นะคะนาทีนี้อยู่ที่ 8 บาท 15 ค่ะ iTel ราคายืนเหนือจองขึ้นมาได้ 56.73% นะคะก็ภาพตลาดวันนี้เริ่มฟื้นตัวด้วยนะคะก็ทำให้หุ้นตัวนี้ถือว่าเปิดมาได้สวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับหุ้น IPO ในช่วงที่ตลาดมีการฟื้นตัวแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะไปติดตามข้อคิดนักลงทุนกันต่อค่ะ ประสบการณ์หุ้นจาก Howard Marks กฎข้อที่ 3 เราเสียเวลาไปตั้งเท่าไหร่แล้วกับการคาดการณ์เศรษฐกิจในภาพใหญ่แทนที่จะเอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเจาะลึกบริษัทเข้าใจธุรกิจเข้าใจความแข็งแกร่งของงบดุล หรือดูว่าบริษัทจะมีโครงการอะไรในอนาคต แต่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจมหภาคพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิเคราะห์มันมากที่สุดการลงทุนในหุ้นต้องทำให้มันเป็นเรื่องเบสิกมากที่สุดไม่จำเป็นต้องคิดให้ซับซ้อน เขามีหลักคิดอยู่เสมอว่าเราไม่ควรพนันในภาพใหญ่ กฎข้อที่ 4 การลงทุนที่ดีมาจากการสังเกตในเรื่องชีวิตประจำวัน นักลงทุนชั้นเซียนอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ ชาลี มังเกอร์ หรือแม้แต่ปีเตอร์ลินช์ ล้วนแต่ไม่ได้ทำนายภาพใหญ่หรือคิดแบบนักเศรษฐศาสตร์แต่มาจากการสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวและการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขา เช่น บัฟเฟตต์ซื้อหุ้นโค้กเพราะเขาชอบดื่มมัน และคิดว่าคนอีกหลายพันล้านคนก็ชอบดื่มมันเช่นกัน ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ